สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ Jossy Berry ค่ะ วันนี้นะคะจอยก็จะมาทำ how to makeup tutorial นะคะ ก็จะเป็นลุคสอนแต่งหน้า วันนี้เราจะมาแต่งหน้าแบบเออรับลมหนาวกันนะคะ เห็นไหมว่าวันนี้เออปากแดง ถามว่าทำไมต้องปากแดง เอออากาศหนาวหรอ ปากแตก เปล่า โดนผัวซ้อม โดนผัวซ้อม แล้วก็สีตานะคะ วันนี้จะเห็นว่าเออสีตาเป็นเป็นสีฟ้านะคะ เพราะว่าเราเป็นจิ้งจกจิ้งจก มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ ก็คือว่าลุคที่จะมาแต่งวันนี้เนี่ย อย่างที่บอกว่าเป็นลุคท้าลมหนาว เพราะว่าคือบ้านเราตอนนี้มันก็ปลายปีแล้วเนาะ เราถามว่า อากาศหนาวหรือยังก็ไม่นะคะ ถามว่าแต่งไปทำไม เอาเป็นว่าไม่ว่าจะอากาศร้อนหรือหนาวเนี่ย เราแต่งไว้ก่อน เดี๋ยวอีกสักสองสามวันเดี๋ยวมันคงจะหนาวเนาะ และนอกจากนั้นนะคะ วันนี้จอร์จก็มีของเล่นใหม่ค่ะ มันคือตัวนี้นี่เอง นี่ค่ะ เห็นไหมว่ามันเป็นกล่องสีดำมันคืออะไรเอ่ยนะคะ คือตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวจอร์จจะเอามาแต่งหน้าในลุคต้อนรับลมหนาวนี้ให้ดูด้วยนะคะ ก็คือว่ามันคือเซตแปรงนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นเซตแปรงทั้งหมด ยี่สิบหก ด้ามเลยนะคะ เป็นของ Super Mom Thailand ค่ะ เซตนี้เนี่ยเป็นเซตใหญ่ที่สุดนะคะ มีชื่อว่า Big Daughter หรือว่าเรียกว่าเป็นลูกสาวคนโตนั่นเองนะคะ สำหรับแปรงเซตนี้นะคะจอยก็ได้มาลองใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนแล้วแหละ จริงๆจะบอกว่าใช้เกือบทุกวันเลยนะ เวลาที่แบบว่าต้องแต่งหน้าเนี่ยคือคุณภาพของเขาดีจริงๆ แล้วเขาเป็นแปรงของคนไทยที่แบบว่า คือขนนุ่มแล้วก็แน่นอะเดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูนะคะ คือคุณภาพดีมาก ขนของเขาเนี่ยก็จะมี ผสมกันไปนะคะ บางด้ามเนี่ยก็จะเป็นแปรงขนสัตว์ บางด้ามก็จะเป็นขนสังเคราะห์นะคะ คุณภาพดีมาก คือขนนุ่มแล้วก็แน่นฟูมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าโฟกัสหรือเปล่า เอาใหม่ โอเคค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมว่าขนมันนุ่มแล้วก็แน่นมาก คือเขาทำแปรงออกมาได้ดีจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะจะมา create look ต้อนรับลมหนาวนะคะ โดยที่ใช้แปรงเซตนี้นะคะ มาแต่งให้ดูกัน เพื่อนๆก็จะได้ดูนะคะว่าเอ่อ แปรงเซตเนี้ยทั้งเซตคือแบบว่ามันมีแปรงอะไรบ้าง แล้วก็ใช้ยังไงบ้าง อาจจะอาจจะไม่ได้ใช้เอามาหยิบใช้ทั้งหมดนะคะ ก็จะมีบางด้ามที่แบบว่าอาจจะไม่ได้ใช้ในลุคเนาะไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นบล็อกนะคะ แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้ก็จะเป็นบล็อกรีวิวแปรงทั้ง ยี่สิบหก ด้ามนี้เลยนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู วิธีการแต่งหน้าต้อนรับลมหนาวของจอร์จกันเลยค่ะ มาเริ่มจากการลงรองพื้นก่อนนะคะ วันนี้จอจะใช้ บี บี Cushion ของ Laneige ค่ะ ก็ใช้พัฟของเขานะคะ ค่อยๆ กดลงไปให้ทั่วใบหน้าของเราเลย จากนั้นค่ะจอจะใช้แปรง Foundation เบอร์ สองศูนย์สาม นะคะ กดลงไปในตัว cushion แบบนี้ หลังจากนั้นก็นำมาเกลี่ยลงบนใบหน้าของเราเพื่อการปกปิดที่มากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปมาปิดแพนด้าใต้ตากันด้วยคอนซีลเลอร์จาก Physicians Formula นะคะ จอยก็จะใช้แปรงเบอร์หนึ่งสี่หกนะคะในการเกลี่ยคอนซีลเลอร์ใต้ตา หลังจากนั้นเซตทุกอย่างให้เข้าที่ด้วยแป้งฝุ่นค่ะวันนี้ใช้แป้งฝุ่นของบิซูบิซูนะคะ ต่อไปก็ปัดส่วนเกินออกด้วย powder brush นะคะเบอร์สองสี่เก้าค่ะ จากนั้นนะคะเรามาเขียนคิ้วกันวันนี้จะใช้ palette คิ้วจาก L'Oreal ค่ะก็จะใช้แปรงหัวเฉียงแบบนี้นะคะค่อยๆเขียนโครงคิ้วของเราก่อนหลังจากนั้นก็เติมข้างในให้สีสม่ำเสมอกันค่ะ บริเวณหัวคิ้วเนี่ยจะจะใช้แปรงเบอร์ศูนย์แปดห้าในการ blend ให้ฟุ้งนะคะ ต่อมาเรามาที่ Eyeshadow Palette กันวันนี้ใช้ Glamorous Palette ของ Super Mom ค่ะเริ่มจากสีแชมเปญก่อนก็จะค่อยๆทาลงไปบนเปลือกตาของเราแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นใช้สีน้ำตาลกลางค่ะค่อยๆขัดเบ้าด้วยแปรงเบอร์ศูนย์แปดห้านะคะ เสร็จแล้วจะจะใช้ Smudge Brush นะคะเบอร์ศูนย์เจ็ดแปดค่ะ blend ให้สีอายแชโดว์ฟุ้งแล้วก็นวลมากยิ่งขึ้น มาต่อกันที่อายแชโดว์สีทองนะคะจอจะใช้ลงบริเวณขอบตาล่างค่ะด้วยแปรงอายแชโดว์ขนาดเล็กๆแบบนี้ ต่อไปใช้สีขาวแบบมี shimmer นะคะลงบริเวณใต้ท้องคิ้วเพื่อเป็นการไฮไลท์ค่ะ เสร็จแล้วเรามาเขียนขอบตากันด้วยอายไลเนอร์นะคะวันนี้ใช้ของเธอ Cosmetics ค่ะ บริเวณหางตาเนี่ยเราจะ wing ออกไปแบบนี้เลยค่ะให้ได้ลุคเฉี่ยว จากนั้นก็จะเขียนขอบตาล่างด้วยดินสอเขียนขอบตาจากมิลเล่ค่ะ เราก็จะมาดัดขนตาปัดมาสคาร่าแล้วก็ติดขนตาปลอมกันนะคะ ต่อไปมาที่ contour กันบ้างดีกว่าวันนี้ใช้ของ City Color นะคะใช้คู่กับแปรงเบอร์หนึ่งแปดเก้าค่ะตัวนี้จะเป็นแปรงสำหรับทา blush on หรือว่าจะเอามา contour ก็ได้นะคะ ส่วนบริเวณจมูกเนี่ยจะจะใช้แปรงเบอร์ศูนย์แปดเก้านะคะจะเป็นแปรงสำหรับ shading จมูกโดยเฉพาะเลย หลังจากนั้นก็จะมาไฮไลท์กันด้วยตัวไฮไลท์ของ Physicians Formula ค่ะใช้คู่กับแปรงไฮไลท์เบอร์หนึ่งสี่แปด สำหรับแก้มนะคะวันนี้จะใช้ของ Wet n Wild ค่ะก็จะใช้คู่กับแปรงเบอร์หนึ่งหกเก้าเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะเราจะมาทาลิปกัน วันนี้เป็นของ Golden Rose ค่ะเบอร์ ยี่สิบ นะคะ จะเป็นลิปสีแดงอมม่วง ก็จะใช้คู่กับลิปบรัชนะคะ จะเป็นแปรงเบอร์ หนึ่งสี่แปด ค่ะ ค่อยๆเขียนขอบปากของเราให้ได้รูปทรงที่ต้องการก่อน หลังจากนั้นก็เติมสีลงไปให้ทั่วริมฝีปากเลยค่ะ ก็จะถือเป็นอันเสร็จเรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับลุคต้อนรับลมหนาวในวันนี้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe จอด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย